ครับสวัสดีครับวันนี้พบกับผมเสกสรรขายที่ดินนะครับครับวันนี้ผมพามาดูที่ดินวิวภูเขาสวยๆนะครับนี่ครับเราจะมองเห็นวิวภูเขานะครับอยู่ด้านหลังนะครับสวยมากนะครับด้านหน้านะครับของเรายังติดถนนลาดยางนะครับและถนนเส้นนี้นะครับเป็นถนนทางหลวงชนบทนะครับถนนหมายเลข3061นะครับโอกาสที่ขยายถนนนะครับเส้นนี้นะครับมีแน่นอนนะครับเพราะว่า นี่คือถนนนะครับถนนเดิมนะครับกว้างอยู่ประมาณ10เมตรนะครับแล้วก็กันเอาออกไปอีกนะครับประมาณสักเกือบ10เมตรได้นะครับถนนเส้นนี้นะครับโอกาสวันข้างหน้านะครับมีการขยายแน่นอนนะครับนี่ครับเดี๋ยวผมลองซูมให้ดูนะครับบรรยากาศวิวภูเขาที่สวยนะครับ นี่ครับเราจะมองเห็นชัดเจนเลยนะครับแต่ถ้าเรามาอยู่ตรงนี้นะครับเราจะมองเห็นวิวภูเขานะครับสวยมากนะครับถ้าช่วงไหนนะครับที่ฟ้าเปิดนะครับเราจะมองเห็นวิวภูเขาสวยเลยนะครับ ครับที่ดินของเราอยู่ที่ตำบลสระลงเรืออำเภอห้วยกระเจาจังหวัดกาญจนบุรีนะครับของเราเนื้อที่17ไร่1งานกับอีก95ตารางวานะครับท่านที่มองหาที่ดินสวยๆนะครับติดถนนลาดยางนะครับ เอาไว้ปลูกเป็นบ้านพักตากอากาศบ้านสวนก็ได้นะครับหรือว่าจะปลูกป่านะครับทำโคกหนองนานะครับหรือว่าซื้อเก็บไว้ให้ลูกให้หลานนะครับที่ดินแปลงนี้นะครับมีอนาคตแน่นอนนะครับวันข้างหน้านะครับเพราะว่าของเราติดถนนลาดยางนะครับการเดินทางง่ายนะครับแล้วก็ของเราอยู่นะครับอยู่ในเขตเทศบาลตำบลสระลงเรือด้วยนะครับครับเดี๋ยวผมให้ดูเส้นทางการเดินทางก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดแปลงที่ดินกันนะครับ นี่นะครับจากตรงที่ผมยืนอยู่เนี่ยครับเราวิ่งออกไปตามถนนหมายเลข3061นะครับเราจะไปถึงถนนทางหลวงหมายเลข3443นะครับก็คือถนนที่มาจากตรงช่วงวัดสระลงเรือนะครับ ครับจากตรงแปลงที่ดินของเรานะครับไปถึงถนนหมายเลข3443นะครับก็อยู่ที่4กิโลกับอีก600เมตรนะครับแล้วก็จากตรงนี้นะครับไปถึงวัดสระลงเรือนะครับถ้าท่านใดที่จะมากราบไหว้ขอพรนะครับองค์หลวงพ่อโตนะครับที่วัดสระลงเรือนะครับก็อยู่ที่5กิโลกับอีก900เมตรนะครับหรือว่าท่านใดที่จะไปกราบไหว้ขอพรนะครับที่วัดทิพย์สุคนธารามนะครับที่เรามองเห็นองค์ภูเขาอยู่นะครับ ครับไปถึงวัดทิพย์นะครับก็อยู่ที่12กิโลนะครับแต่ถ้า FC ผมจะไป ทำธุระที่อำเภอห้วยกระเจานะครับนะนี่ครับทางนี้ เราก็ไปได้นะครับหรือว่าทางนี้นะครับ เราก็ไปได้นะครับจากตรงแปลงที่ดินของเรานะครับไปถึงอำเภอห้วยกระเจานะครับก็อยู่ที่16กิโลนะครับแล้วก็ถ้า FC ผมมาจากทางเวสเกตนะครับก็อยู่ที่121กิโลนะครับแล้วก็จากที่นี่นะครับไปถึงตัวจังหวัดปทุมธานีนะครับก็อยู่ที่122กิโลนะครับทางนี้จะไป อำเภอห้วยกระเจาก็ไปได้นะครับทางนี้ก็ไปได้เหมือนกันนะครับถนนค่อนข้างที่จะ กว้างนะครับเราวิ่งอย่างสะดวกสบายเลยนะครับ ครับเดี๋ยวผมพาไปดูแนวขอบเขตที่ดินของเรานะครับนะนี่ครับ นี่นะครับแนวขอบเขตที่ดินของเรานะครับ เรามองไปตรงนี้นะครับนั้นเนี่ยเขากันเอาไว้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับนี่คือขอบถนนนะครับที่ผมยืนอยู่นี่นะครับ ครับโน่นนะครับนะเนี่ยครับตรงที่ถุงปิวอยู่เนี่ยครับเนี่ยครับกันเอาไว้ประมาณ10เมตรเลยนะครับวันข้างหน้านะครับโอกาสที่ขยายถนนนะครับของเรามีนะครับนะเพราะว่าเขากันเอาไว้ค่อนข้างเยอะนะครับ นะครับแล้วก็จากตรงนี้นะครับนะเราตรงไปถึง หลักเขตเราอีกด้านนึงนะครับของเรานะครับได้หน้ากว้างนะครับอยู่ที่ประมาณ200เมตรนะครับถือว่าสุดว้าวเลยนะครับที่ดินแปลงนี้นะครับได้หน้ากว้างและติดถนนทางหลวงนะครับ วันข้างหน้านะครับโอกาสขยายถนนมีนะครับเพราะว่าเราเองเราก็ติดถนนทางหลวงมีหมายเลขแล้วนะครับ ครับแล้วก็ความลึกด้านแถบนี้นะครับ จากตรงนั้นนะครับนะเนี่ยครับตรงนี้นะครับ เราลึกไปถึงช่วงด้านท้ายนะครับด้านแถบนี้นะครับเราจะลึกอยู่ที่ประมาณ160เมตรนะครับไปนี่160นะครับ ครับแล้วก็ด้านท้ายของเรานะครับด้านท้ายจะกว้างอยู่ประมาณ100เมตรนะครับด้านหน้ากว้าง200นะครับด้านท้ายนะครับ จากมุมโน้นนะครับไปนี่นะครับอยู่ที่ประมาณ100เมตรนะครับนี่ครับส่วนนี้นะครับจะเป็นพื้นที่ดินของเรานะครับนี่ครับยิ่งอยู่ตรงนี้นะครับเราจะมองเห็นวิวภูเขานะครับชัดเจนเลยนะครับแปลงนี้นะครับถ้าเราจะปลูกบ้านนะครับเราก็ปลูกมุมนี้นะครับเพราะว่าไม่มีต้นไม้บดบังนะครับเราได้เห็นวิวภูเขาที่สวยนะครับโดดเด่นมากนะครับครับยิ่งมาอยู่ตรงนี้นะครับยิ่งเห็นสวยนะครับอ่ะครับเดี๋ยวผมพามาดูที่ดินของเรานะครับ นี่ครับใช้ได้นะครับแปลงนี้นะครับเราได้หน้ากว้างนะครับแล้วก็ เรื่องไฟฟ้านะครับ เนี่ยครับถ้าไปอีกหน่อยนะครับเนี่ยครับ ตรงนั้นจะมีวัดมีโรงเรียนนะครับนะห่างจากเราน่าจะประมาณสัก800เมตรนะครับเนี่ยครับวันข้างหน้านะครับตรงนี้นะครับเดี๋ยวไฟฟ้านะครับมีแน่นอนนะครับเพราะว่าไฟฟ้านะครับเขากำลัง ทำขยับขยายไล่เข้ามานะครับเหมือนของเราเนี่ยจะเป็นจุดศูนย์กลางนะครับ นะครับ ของเราก็มาตามนี้เลยนะครับ ครับถ้าลมแรงนะครับยังไงก็ขออภัย FC นะครับวันนี้ลมแรงมากจริงๆนะครับครับเจ้าของขายอยู่ที่ไร่ละ150,000นะครับที่ดินสวยๆนะครับหน้ากว้างๆนะครับ โอกาสที่จะเจริญนะครับที่ดินแปลงนี้นะครับคงอีกไม่นานนะครับเพราะว่า เขากันเอาไว้ถนนเยอะนะครับ นะครับพื้นที่ดินของเรานะครับ แปลงนี้นะครับก็เพิ่งจะเก็บเกี่ยวข้าวไปนะครับพอเก็บเกี่ยวข้าวเสร็จนะครับช่วงนี้ก็ยังไม่ทำอะไรนะครับหรือว่าเราซื้อแล้วนะครับเราก็ให้คนเช่านะครับเผื่อเขาจะเช่าทำนาปลูกมันนะครับ เพราะดินดีนะครับดินนะครับดินค่อนข้างดำดี ดินแบบนี้นะครับเนี่ยปลูกอะไรก็งามนะครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับถ้าซื้อไว้นะครับไม่ผิดหวังนะครับ มองเห็นวิวภูเขาด้วยนะครับ ครับท่านใดที่อยากจะดูพื้นที่จริงนะครับหน้างานนะครับที่ดินสวยๆนะครับ ก็แจ้งผมมาที่เบอร์โทรนะครับ 0989158974 นะครับเนี่ยที่เราเห็นทั้งหมดเนี่ยครับก็คือที่ดินของเรานะครับนะ นะครับโอกาสที่จะขยายถนนนะครับมีนะครับ ครับแล้วก็ด้านที่หันหน้า ขึ้นไปทางถนนนะครับของเราจะเป็นทางทิศตะวันตกเฉียงใต้นะครับนะในด้านหน้าบ้านนะครับเนี่ยตรงนี้นะครับเห็นไหมเนี่ยครับเราก็เห็นภูเขาที่อยู่ตรงวัดทิพย์นะครับเนี่ย เห็นทั้งด้านหน้าด้านหลังก็เห็นภูเขานะครับ นี่ครับเราซื้อนะครับถ้าเรายังไม่ทำอะไรนะครับเราก็ให้คนเช่านะครับหรือว่าเราซื้อนะครับเราอาจจะตักโคกก็ได้นะครับตักโคกมาทำโคกปลูกบ้านนะครับ นี่นะครับหลักเขต นี่ไหมครับนี่ครับนี่เขากันเอาไว้นู่นนะครับยันตรงที่ทีมงานผมเดินอยู่เนี่ยนะครับกันเอาไว้ค่อนข้างเยอะนะครับ ครับโฉนดของเรานะครับจะเป็น3ใบนะครับนะครับ ก็จะแปลงละ5ไร่5ไร่แล้วก็แปลง7ไร่นะครับแต่ก็คือเราขายรวมหมดเลยนะครับเนื้อที่17ไร่1งานกับอีก95ตารางวานะครับเจ้าของขายอยู่ที่ไร่ละ150,000นะครับ ครับเดี๋ยวพาไปดูหลักเขตของเราด้านแถบโน้นนะครับ ครับนี่นะครับแนวขอบเขตของเรานะครับนะครับประมาณนี้นะครับณถนนที่นี่ครับของเราจะครึ่งหนึ่งนะครับของเราครึ่งหนึ่งนะครับแล้วก็ของเจ้านี่ครึ่งหนึ่งนะครับก็คือด้วยกันนะครับที่ประมาณทีมงาน ทำสัญลักษณ์ไว้นะครับเพราะว่ารถวิ่งเข้าวิ่งออกนะครับนะหลักเราจะอยู่ด้านใต้นะครับ นะครับแล้วก็จากที่นะครับผมย้อนกลับไปนี่นะครับ ปึ๊บไปนี่เลยนะครับของเรานะครับหน้ากว้างนะครับอยู่ที่200นะครับส่วนนี้นะครับจะเป็นพื้นที่ดินของเรานะครับ นะครับของเราตรงๆไปนะครับครับความลึกด้านแถบนี้นะครับจะอยู่ที่ประมาณ220 เมตรนะครับ นะครับไปนี่นะครับ220นะครับ นะครับสวยนะครับที่ดินแปลงนี้นะครับได้หน้ากว้างค่อนข้างเยอะนะครับ นะครับดินดีด้วยนะครับ นะครับของเราก็จะมี บ่ออยู่ลูกหนึ่งนะครับ แต่บ่อนี่นะครับเป็นบ่อเดิมนะครับไม่ลึกนะครับนะครับถ้าเราซื้อนะครับเราอาจจะ แต่งบ่อใหม่หน่อยนะครับนั่นนะครับแต่ขุดให้ลึกนะครับเพื่อที่จะได้เก็บน้ำเอาไว้นะครับเวลาเราอยากจะ ปลูกบัวนะครับเลี้ยงปลานะครับหรือว่าจะเอาไว้รดต้นไม้นะครับในช่วงหน้าแล้งนะครับเราได้มีน้ำใช้นะครับนะครับบ่อนี่นะครับขุดไว้นิดเดียวนะครับไม่ลึกนะครับ นะครับถ้าเราแต่งบ่อใหม่นะครับเนี่ย ทำให้ดีนะครับจัดให้สวยๆนะครับใช้ได้เลยนะครับ นะครับเนื้อที่บ่อนะครับก็จะอยู่ประมาณสักไร่หนึ่งนะครับขุดเอาไว้ไม่ลึกนะครับ นะครับเราแต่งใหม่นะครับนั้นเนี่ยดูดน้ำออกให้หมดเลยนะครับแล้วขุดให้ลึกนะครับทำให้เป็นเหลี่ยมสวยนะครับ นะครับแล้วก็ทำเป็นชาย ปักเสาลงไปในบ่อนะครับเอาไว้นั่งมองวิวมองธรรมชาตินะครับแล้วก็ได้เห็น วิวภูเขาแต่ถ้าวิวนี้ไม่เห็นนะครับในบ่อตัวนี้เราอาจจะปรับใหม่ก็ได้นะครับนะครับเพราะดินเราเยอะนะครับเราอาจจะ ปรับมุมนี้นะครับกลบบ่อแล้วไปขุดบ่อใหม่เอาด้านที่เป็นเห็นวิวภูเขาเนี่ยสวยนะครับเราจัดการใหม่นะครับเพราะบ่อนี้ไม่ลึกนะครับ แล้วก็เอาดินที่เราขุดใหม่นะครับมาถมนี่นะครับจัดแต่งใหม่นะครับ มีตังอย่างเดียวนะครับไม่ยาก <laughs> มีตังอย่างเดียวนะครับจัดการอะไรก็สวยงามหมดนะครับเพราะบ่อไม่ลึกนะครับเนี่ยนิดเดียวนะครับสังเกตดูจากพื้นกับ พื้นบนนะครับนิดเดียวนะครับ จัดการใหม่ให้สวยนะครับได้นะครับ จัดการบ่อใหม่อะไรใหม่หมดเลยนะครับ นี่ครับส่วนนี้จะเป็นพื้นที่ดินของเราเลยนะครับสวยนะครับ นะครับถ้าซื้อนะครับเรายังแบ่ง ครึ่งกับ ญาติพี่น้องก็ยังได้เลยนะครับหน้ากว้าง200ก็แบ่งกันไปคนละ100เมตร100เมตรนะครับยังได้เลยนะครับ ครับท่านใดที่อยากจะดูพื้นที่จริงนะครับก็แจ้งผมมาที่เบอร์โทรนะครับนัดล่วงหน้านิดนึงนะครับ หรือว่าแจ้งมาบอกว่าอยากจะไปดูที่ดินสวยๆนะครับแปลง17ไร่1งาน95ตารางวานะครับ ก็นัดผมล่วงหน้านะครับ นะครับของเราตรงไปนี่เลยนะครับ นี่นะครับแนวขอบเขตของเรานะครับช่วงด้านท้ายนะครับแล้วก็จากนี่นะครับ ตรงๆไปนี่เลยนะครับนะครับ ถึงด้านถนนนะครับมาอยู่ถึงผมนะครับก็อยู่ที่ประมาณ220นะครับแล้วก็ด้านท้ายนะครับจากนี่นะครับฟื้อไปโน่นเลยนะครับก็อยู่ที่ประมาณ100เมตรนะครับด้านหน้าจะกว้างกว่านะครับเนี่ยส่วนนี้นะครับจะเป็นพื้นที่ของเรานะครับเรายังมีต้นไม้ใหญ่นะครับอย่างต้นมะขามนะครับ ต้นมะขาม และต้นสะเดานะครับ ครับยิ่งมาอยู่ตรงนี้นะครับเราจะเห็นวิวภูเขานะครับนี่ครับด้านแถบนี้ก็เห็นนะ นี่นะครับเห็นพอลางๆนะครับนั่นนะครับ ถ้าเป็นช่วง ฟ้าเปิดนะครับเราจะมองเห็นวิวภูเขาเนี่ยสวยมากนะครับเนี่ยตรงนี้นะเพราะว่าผมเคยมาช่วงประมาณ ช่วงหน้าฝนนะครับภูเขาสวยมากนะครับเนี่ยนี่ภูเขา แล้วก็นี่นะครับ นี่ไหมครับเราจะเห็น เกือบทั้งหมดเลยนะครับถ้าช่วงฟ้าเปิดนะครับแล้วก็ด้านแถบนี้นะครับที่ภูเขาที่อยู่ตรงด้านหน้านะครับตรงวัดทิพย์นะครับนี่พอเดินพ้นต้นไม้นะครับก็จะเห็นหมดเลยนะครับ นี่ครับแปลงนี้น่าซื้อเก็บเอาไว้นะครับหรือว่าซื้อแล้วนะครับ แบ่งทำจัดสรรนะครับ นี่ครับเนี่ยภูเขาตัวนี้จะเห็นชัดเลยนะครับ นะครับผมพาไปดูหลักเขตของเราด้านแถบโน้นนะครับ ครับนี่นะครับแนวขอบเขตของเรานะครับอีกด้านหนึ่งนะครับ นี่ครับประมาณนี้นะครับนะผมย้อนกลับไปฟื้อไปนี่นะครับ อยู่ที่ประมาณ100เมตรนะครับนี่ครับแล้วพอมาอยู่ตรงนี้นะครับเราจะเห็นวิวภูเขานะครับเนี่ยตรงนี้นะครับเห็นไหมจะเริ่มชัดขึ้นชัดขึ้นเรื่อยๆนะครับ นะครับถ้าอยู่ตรงนี้นะครับแต่ต้องอยู่มุมสูงหน่อยนะครับถึงจะเห็น นะครับผมลองยืนขึ้นที่สูงดูนะครับนะ นี่ครับเนี่ยนะ แต่ถ้าเราถมโคกให้สูงหน่อยนะครับเราจะเห็นวิวภูเขาเลยนะครับครับแล้วก็จากตรงนี้นะครับนะ เนี่ยเราตรงไปหาตรง ถนนนะครับที่รถวิ่งอยู่นะครับด้านแถบนี้จะอยู่ที่ประมาณ160เมตรนะครับ ครับก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับที่ดินแปลงเนื้อที่17ไร่1งานกับอีก95ตารางวานะครับของเราอยู่ที่ตำบลสระลงเรืออำเภอห้วยกระเจาจังหวัดกาญจนบุรีนะครับเจ้าของขายอยู่ที่ไร่ละ150,000นะครับวันนี้ผมเสกสรรและทีมงานนะครับวันนี้ก็ bye bye ขอบคุณครับ